ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลและทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางเป็นเมืองต้มยำกุ้งช้างใหญ่ เสียงหัวเราะและรอยยิ้ม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธีราพรสารศิรัตน์แก้มค่ะ ตอนนี้นะคะแก้มก็อยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะแก้มอยู่ในงานมหกรรมกีฬา air sea land ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะบรรยากาศภายในงานก็มีทั้งเสียงของร่มบินนะคะ แล้วก็ข้างหลังแก้มนี่ก็คือมุมของการแข่งขันกีฬาเจ็ตสกีนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าในงานจะสนุกขนาดไหนค่ะ ไปกันเลยค่ะ
พร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกัน
ตอนนี้ค่ะแก้มก็ได้อยู่กับคุณลุงซึ่งเป็นเลขาที่เลขานุการนะคะของกีฬาทางอากาศนะคะขอเดี๋ยวขอคุณลุงแนะนำตัวก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับ ผมนาวาเอกสุริยาเพชรกุญชรครับ เลขานุการ ฝ่ายกีฬาทางอากาศจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะซึ่งงานนี้ค่ะคุณลุงตั้งชื่อว่างานอะไรคะ
เอ่อเรียกว่า Air Sea Land ครับ
ค่ะแล้วงาน Air Sea Land นะคะคุณลุงเป็นงานเกี่ยวกับกีฬาประเภทไหนบ้างคะ
แอร์ ก็แปลว่าอากาศเป็นกีฬาทางอากาศกีฬาทางอากาศก็มีหลายอย่างครับมีร่มร่อนร่มบินกระโดดร่ม และ
สี่
และวิทยุ และเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุครับ
ค่ะ
Sea แปลตามตรงก็คือทะเลแปลว่ากีฬาทางน้ำนะครับกีฬาทางน้ำก็จะประกอบด้วยเจ็ตสกีเนี่ยเป็นหลักนะครับเจ็ตสกีแข่งต่อไปอาจจะมีแข่งเรือยนต์เร็ว
ค่ะ
แล้ว เรือ พื้นบ้านเป็นพวกประเภทเรือพายเป็นกีฬาพื้นบ้านนะครับต่อไปก็คือกีฬาทางบกก็คือ
ค่ะ
land หมายถึงกีฬาทางบกก็จะประกอบด้วย จักรยานยนต์วิบากนะครับรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อหรือเรียกว่าออฟโรดนั่นเองครับ
อ๋อค่ะ
อ่าเนี่ยก็ประกอบ air sea land บกเรืออากาศครับ
ค่ะแล้ว Air Sea Land ครั้งเนี้ยค่ะคุณลุงจัดมาครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ที่อุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นเราครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ ครับครั้งที่สอง
อ๋อ แล้ววัตถุประสงค์เป้าหมายหลักเนี้ยค่ะคุณลุงมีคืออะไรบ้างอะคะ
จุดประสงค์หลักในการจัดงานครั้งนี้ก็เพื่อหนึ่งเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่นเพราะอำเภออุบลรัตน์ของเรานะครับ มีศักยภาพสูง ในด้านกีฬาทางนี้คือประกอบด้วยแหล่งน้ำนะครับที่ราบและก็ภูเขา จึงมีศักยภาพสูงในการที่จะประกอบกีฬาอย่างนี้ขึ้นมาครับ
อ๋อ ค่ะอ่าคุณลุงคะแล้วงานครั้งเนี้ยค่ะได้รับ feedback หรือว่าการตอบกลับมาของประชาชนยังไงบ้างอะคะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ feedback การตอบรับจากประชาชนดีมากดีกว่าครั้งที่แล้วเป็นเท่าตัวครับ
อืมค่ะ
เท่าตัวครับ
ค่ะอย่างเงี้ยค่ะคืออยากให้คุณลุงเชิญชวนสำหรับผู้ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นคนในชมรมเองหรือว่าคนที่ยังไม่เคยรู้จักกีฬาประเภทนี้เลยอะค่ะเชิญชวนให้แบบเออมาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแล้วก็ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ครับเชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชนทุกท่านครับที่มีความสนใจในการเล่นกีฬาทุกประเภทครับทุกประเภทตรงนี้เนี่ยนะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญมีผู้ฝึกสอนมีสถานที่ที่เอื้ออำนวยพร้อมที่จะสนับสนุนท่านถ้ามีใจอันดับแรกขอให้มีใจมา
ค่ะ
ให้กันก่อนครับแล้วต่อไปมันจะง่ายขึ้นครับกีฬาทุกประเภทรอท่านอยู่ที่นี่แล้วครับ
อืมค่ะโอเคค่ะวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเรานะคะ
ภาคกลา
ขอบคุณค่ะ
ง
ลาคุณแม่และแพ็คกระเป๋าเรื่องหนักและพักก่อน It's time to hang out ไปตากลมเย็นเย็นชิวชิวตากแดดตัวเกลียมคลื่นซัดให้ตัวปลิว ไปกับฮันนี่หรือไปกับเพื่อนซี้ไปคนเดียวยังไงก็ไม่ lonely เพราะคนไทยยังไงก็พี่น้องพ่อแม่เดียวกันจังหวัดไหนก็พวกพ้อง
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ
จริงใจจริงใจ
นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน เพราะโน่นก็พี่เรา
และนี่ก็น้องเรา
เพราะโน่นก็ญาติเรา
ส่วนนั่นก็เพื่อนเรา
พูดจาภาษาเรา
เข้าใจกันแล้ว
จะไปที่ไหนจะไกลไกล ก็อุ่นใจทั้งนั้นก็มั่นใจทั้งนั้นก็สุขใจทั้งนั้น
Let's go to TikTok man.
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มันพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไไทยด้วยกันบ้านเรายังไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกับเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยก็ไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน โอ้ไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเรายังไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกับเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยก็ไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน